สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็เข้ามาสู่ช่วง Dark Characterpedia ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวตัวร้ายในเกมต่างๆ และหนังต่างๆกันนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดกันถึงตัวร้ายในเกม Clock Tower อย่าง SCISSORMAN และ Dan Barrow สองพี่น้องที่เคยสร้างความระทึกขวัญให้กับผู้เล่นในเกมนี้ จนกลายมาเป็นตัวละครที่ติดอันดับในใจแฟนๆ และผู้เล่นจนมาถึงปัจจุบันครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปชมกันได้เลยครับ SCISSORMAN เป็นตัวร้ายหลักในซีรีส์เกมสยองขวัญ พี เอส วัน และ Super Famicom อย่าง Clock Tower เขาเป็นฆาตกรที่น่ากลัว และจะคอยไล่ตามนางเอกไปแทบตลอดทั้งเกม ในเนื้อเรื่องของ Clock Tower SCISSORMAN ถูกขนานนามว่าเป็นลูกชายของ Great Father เทพเจ้าที่ได้รับการบูชาโดยตระกูลบาโรส ตระกูลที่เข้าสู่ลัทธิปีศาจ โดยทีโอดอร์บาโรบรรพบุรุษของตระกูลบาโรนั้น ก็ได้มีการนับถือลัทธินี้อย่างจริงจัง ทีโอดอร์บาโรมีความกังวลและกลัวต่อความตายอย่างมาก เนื่องจากเขาได้รับบาดแผลทางจิตใจจากการต่อสู้ในสงคราม ทำให้เขาหวาดกลัวในการไร้ซึ่งชีวิต โดยในวันหนึ่ง เขาได้รับบัญชาจากเทพเจ้า เรียกร้องถึงการสังเวยมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เขาต้องลักพาตัวเด็กๆ ภายในประเทศอังกฤษ และบังคับให้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมลัทธิปีศาจแทน เช่นการกินเนื้อมนุษย์ การทรมาน และการสังหารหมู่ครับ เพราะเขาเชื่อว่าจะได้รับความอมตะจากพิธีกรรมอันโหดร้ายนี้ แต่ทว่าข่าวลือเรื่องพิธีกรรมอันโหดร้ายของทีโอดอร์ก็ได้แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านครับ ด้วยความกลัวว่ามันจะไปถึงหูของกษัตริย์เขาทำให้ญาติของเขาตัดสินใจวางยาพิษเขาซะทำให้ทีโอดอร์เสียชีวิตไปในที่สุดหลังจากนั้นครับ ทุกอย่างควรจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ใช่ไหมล่ะครับ แต่ทว่า Great Father เทพแห่งความมืดที่ทีโอดอร์สรรเสริญนั้นกลับยังคงหลอกหลอนตระกูลบาโรต่อไป เขาได้ทิ้งคำสาปเอาไว้ให้กับตระกูลบาโร นั่นก็คือในแต่ละรุ่นของตระกูลนั้นจะมีเด็กปีศาจถือกำเนิดขึ้นในครอบครัวนี้ ไม่คนใดก็คนหนึ่ง และจะสานต่อความโหดร้ายที่ทีโอดอร์ก่อไว้เมื่อหลายปีก่อน นั่นจึงเป็นที่มาของการกำเนิดสิ่งชั่วร้ายอย่าง SCISSORMAN และแดนบาโรครับ โดยอันที่จริงในเกมภาคแรกนั้น SCISSORMAN ได้ถูกปลูกฝังภายใต้ชื่อของบ๊อบบี้บาโรลูกชายคนเล็กของแมรี่และไซมอนบาโรเขามีพี่น้องฝาแฝดที่ชื่อว่าแดนบาโรซึ่งก็จะอธิบายในภายหลังนะครับ โดยตลอดทั้งเกมนั้น เขาจะคอยไล่ตามเจนนิเฟอร์ซิมสัน นางเอกของเรื่องที่เป็นเด็กกำพร้า และได้รับการเชิญชวนจากแมรี่ ให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวบาโรด้วยกัน โดย SCISSORMAN ก็ได้ฆ่าหญิงสาวคนอื่นตายจนหมด ก่อนจะไล่ล่าเจนนิเฟอร์ทั่วทั้งคฤหาสน์เพื่อพยายามฆ่าเธอและนำไปสังเวยให้กับ Great Father ครับ บ๊อบบี้และแดนเกิดมาในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เนื่องโดยจากอาถรรพ์คำสาปของเกรทฟอร์เตอร์เทพปีศาจที่สาปแช่งตระกูลบาโรให้เกิดสิ่งมีชีวิตประหลาดในรุ่นใดรุ่นหนึ่ง พวกเขาทั้งสองจึงกลายเป็นเด็กพิเศษ และมีสภาวะทางจิตใจ โดยเฉพาะกับแดนบาโรที่มีอาการป่วย ร่างกายพิการ พ่อแม่ของเขาเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะต้องตายจากโรคประหลาดในอีกไม่ช้า แต่ทว่าเขาก็กลับมีชีวิตรอดกลับมาได้ สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือ พวกเขากินมือขวาของวอเตอร์ซิมสัน หมอทำคลอดในตอนนั้น ตั้งแต่ยังเกิด จนวอเตอร์เนี่ยรู้ได้ทันทีว่าเด็กทั้งสองคนนี้ น่าจะต้องเป็นปีศาจอย่างแน่นอน จึงได้เสนอทางให้กำจัดทิ้ง แต่ทว่าแมรี่เนี่ยไม่ได้คิดเช่นนั้น เขาได้ขังด็อกเตอร์ซิมสันเอาไว้ และปล่อยให้ด็อกเตอร์ซิมสันเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจในอีกสามวันต่อมา รูปร่างของบ๊อบบี้บาโรปรากฏเป็นลักษณะของเด็กชายอายุแปดขวบที่พิการและมีดวงตาไม่ปกติ เขามีดวงตาสีขาว ผิวซีดเผือด ใบหน้าตอบ เหมือนกับกะโหลกศีรษะเลยครับ และมีผมยาวรุงรัง เขาสวมชุดนักเรียนแบบเก่า กางเกงขาสั้นสีน้ำเงินกรมท่า พร้อมทั้งถือกรรไกรยักษ์คู่ใจ ที่เอาไว้ปลิดชีพผู้คนอย่างซาดิสและสนุกสนาน โดยในวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แมรี่รับเด็กหญิงสี่คนได้แก่ เจนนิเฟอร์ซิมสัน ลอร่า แฮร์ริงตัน แอน และลอต จากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า มาเลี้ยงและพาพวกเธอไปที่คฤหาสน์บอโร บ๊อบบี้ซึ่งตอนนั้นมีอายุ แปด ขวบ ก็ได้เริ่มฆาตกรรมเด็กหญิงในคฤหาสน์ไปทีละคน โดยใช้กรรไกรขนาดใหญ่สังหาร ซึ่งโดยตลอดทั้งเกม เขาจะคอยไล่ตามล่าเจนนิเฟอร์ซิมสัน นางเอกของเรื่องอย่างไม่ลดละเลยครับ และชะตากรรมสุดท้ายของบ๊อบบี้ หรือว่า SCISSORMAN นั้น จะมีฉากจบอยู่ด้วยกันหลายแบบ แต่ถ้าเป็นแบบดี และเป็น canon นำไปสู่เรื่องราวในภาคต่อไปนั้น ก็จะเป็นเหตุการณ์ของเจนนิเฟอร์ ที่วิ่งหนี SCISSORMAN และสับสวิตช์ที่หอนาฬิกา เพื่อเปิดใช้งานหอนาฬิกาอีกครั้ง เสียงนาฬิกาเนี่ยจะดังระงมจนทำให้ SCISSORMAN สับสน ก่อนจะเดินเซจนตกหอนาฬิกาเสียชีวิตไปครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นการจบแบบแย่ มันก็จะกลายเป็นว่าเขายังคงรอดชีวิต และตามมาฆ่าเจนนิเฟอร์อยู่นั่นเอง ส่วนแดนบอโร นับตั้งแต่ถือกำเนิดมา ตัวเขาก็ได้กลายพันธุ์จนมีรูปร่างประหลาด และใหญ่ขึ้นจนน่าเกลียดน่ากลัว พวกเขาทั้งสองได้รับการขนานนามว่าบุตรของบิดาผู้ยิ่งใหญ่ หรือว่าเทพเจ้าเกรทฟอร์เตอร์นั่นแหละครับ แดนเป็นเด็กที่มีรูปร่างผิดปกติ ผิวของเขามีสีม่วง และค่อนข้างอ้วนท้วนอย่างมาก ผิวของเขาหย่อนคล้อยเหมือนกับเด็กทารก ตาข้างหนึ่งของเขาโต และมีสีแดง ในขณะที่อีกข้างหนึ่งมักจะลืมตาแค่ครึ่งเดียว โดยตามคำบอกเล่าของคุณฮิฟูมิโคโนะ ผู้กำกับเกมนี้ได้เปิดเผยว่า ร่างกายที่อ้วนท้วนกลมราวกับเด็กทารกของแดนนั้น ถูกสร้างขึ้นมาจากเลือดและศพของเหยื่อที่ยังเป็นเด็ก จากการที่แมรี่เนี่ยหลอกล่อเด็กกำพร้า ให้หลงเข้ามาเป็นเหยื่อให้กับแดนครับ ซึ่งแดนเนี่ยก็ยังคงมีชีวิตอยู่ในร่างดักแด้ ในรูปแบบของตัวอ่อนประมาณ สิบ ปี จากนั้นก็ออกมาในรูปแบบที่แท้จริงครับ โดยในช่วงองค์ท้ายๆ หลังจากเจนนิเฟอร์ซิมสันเปิดผ้าม่านที่ซ่อนเขาเอาไว้ออกมา แดนก็เริ่มไล่ตามล่าเธอหวังจะกินเธอเป็นอาหาร ซึ่งในตอนนี้นี่เอง แดนจะกลายเป็นบอสที่เราเนี่ยจำเป็นจะต้องหนี ผู้เล่นจะต้องกดปุ่มซ้ำๆ จนกว่าเจนนิเฟอร์เนี่ยจะปลอดภัย โดยหากผู้เล่นเนี่ยกดผิดจนเจนนิเฟอร์สะดุดล้ม แดนก็จะมีโอกาสฆ่าผู้เล่นได้สูงขึ้น เมื่อผู้เล่นเนี่ยบังคับเจนนิเฟอร์มาจนถึงเนินได้ เจนนิเฟอร์ก็จะเตะน้ำมันลงไปและโดนเทียน จนเผาร่างของแดนมอดไหม้ไปครับ หลังจากนั้นในอีกหนึ่งปีต่อมา SCISSORMAN ก็จะกลับมาลอบฆ่าเจนนิเฟอร์อีกครั้ง และมีการเปิดเผยในภายหลังว่า SCISSORMAN ตัวจริงในปีนี้ ก็คือเอ็ดเวิร์ดผู้รอดชีวิตอีกคนจากเหตุการณ์ฆาตกรรมที่คล็อกทาวเวอร์ในครั้งแรก หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาก็คือแดนบาโร เด็กร่างปีศาจที่ถูกเผาไปนั่นเอง แต่ร่างที่ถูกแผดเผาเนี่ยกลับเป็นร่างของปีศาจเท่านั้น ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ ก็กลับพบเจอเขาในร่างปกติไปครับ แดนสูญเสียความทรงจำและถูกส่งไปยังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอยู่พักหนึ่ง จนต่อมาเขาก็ได้รับการเลี้ยงดูโดยเคซัตเตอร์ไวท์และเปลี่ยนชื่อใหม่ให้เขาว่าเอ็ดเวิร์ด ซึ่งในเวลาต่อจากนั้นไม่นาน เอ็ดเวิร์ดก็ได้ฟื้นคืนความทรงจำและตระหนักได้ว่าเขาเป็นใครในอดีต เอ็ดเวิร์ดหรือว่าแดนรับการสานต่อหน้าที่เป็นฆาตกร SCISSORMAN แทนบ๊อบบี้ และได้หลอกใช้ให้คนอื่นๆ สวมรอยเป็น SCISSORMAN แทนเขาด้วย แต่สุดท้ายเจนนิเฟอร์และเฮเลนก็ได้รู้ความจริงว่าเขาเนี่ยก็คือ SCISSORMAN และได้จากไปกับพิธีกรรมที่พวกเธอเปิดประตูบานใหญ่ และดูดกลืนเขาเข้าไปครับ แต่นั่นเนี่ยก็เป็นแค่หนึ่งในฉากจบบางส่วนเท่านั้น เพราะเกม Clock Tower ก็ยังมีฉากจบอีกหลายแบบ ซึ่งก็มีฉากที่เอ็ดเวิร์ดฆ่าผู้คนทั้งหมด และก็รอดมาได้อีกด้วย เอาล่ะครับ และนี่ก็เป็นประวัติเรื่องราวคร่าวๆของ SCISSORMAN และแดนบาโรตัวร้ายระดับตำนานในเกม Clock Tower ที่ผมได้นำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ เอาล่ะครับ และสำหรับวันนี้ทาง TalelinkStory ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ